เออแต่เขาบอกว่าบาง บางทีเขามองเราอ่ะเหมือนบางบางบางอารมณ์หรือบาง feel หรือบาง look ถ้าบอกว่าไม่มีลูกก็เชื่อเขา
เขาเป็นคนดูแลตัวเองทุกคนทุกคนสมัยเนี้ย คนมีลูกดูไม่ออกเลยนะเพราะคนดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองดูแลความแข็งแรงตัวเอง ไม่บางคนแบบอุ้ยต้องมีลูกแล้วเหรอ แต่ทุกคนเห็นภาพชัดว่าเออเขาเป็นเขามีลูกมีเป็นคุณแม่แล้วอะไรเงี้ย แต่การใช้ชีวิตเขาเขามีเวลาให้ลูกเยอะมาก และมีเวลาส่วนตัวกับตัวเองมาก กับผู้หญิงคนนี้ ตอนผมถึงแซวบ่อยว่า ตอนเช้า ตอนเช้าเป็นคุณแม่ ตอนเย็นเป็นแบบเป็นนักร้องอะไร
เออนั่นแหละ
ใช่ มันทำให้รู้เลยว่า เขายังมีความวัยรุ่นอยู่ เขามีความที่ดูแลตัวเองอยู่ สามเจ็ดไม่มีผลสามเจ็ดยัง
สามเจ็ดปีนี้
อ๋อ
ก็เดือนเดียวกันกรกฎา
ใช่ผมกรกฎาครับ
กรกฎาก็สามเจ็ด
ผมว่าสองสาม
ห่างกันสิบสี่ปีอ่ะ
มีผลไหมล่ะ ไม่ได้ถามถามว่ามีผลกับการทำงานไหม
ก็ไม่ ก็ไม่มีนี่